สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่แบงค์แล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่แบงค์ซื้อรถกับพี่แจ็คเป็นยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกดีมากเลยครับ ครับผม
บริการดีมาก
บริการดีมากตอบทุกคำถามเลย
เจอ เจอกันนานแค่ไหนแล้วยังคะพี่
น่าจะช่วงปีใหม่ปีที่แล้วปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ก่อนปีใหม่ ครับ
ไม่เปลี่ยนใจค่ะเพราะว่าเขาดูแลดีค่ะ
ครับ ครับ
มาดูตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่คันนี้
อ่าถูกใจมากเลย
ครับ
<laughs> ถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจค่ะ
คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่แบงค์
เป็นไฟแนนซ์ครับ
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ผ่านง่ายมากเลย
ครับ
ครับผม
<laughs>
ครับ
เออพี่แบงค์ประกอบอาชีพอะไรคะ
เปิดร้านตัดผมครับ
ร้านตัดผมอยู่ใกล้แถวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋ออยู่ไกลลาดกระบัง
อยู่ไกลมาซื้อไกลมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โ
อยู่ลาดกระบังเลย
<laughs> มาจากลาดกระบังค่ะ
ห
โอ้โหขอบคุณมาก
โอ้ข้ามฝั่งมานี่
ใช่
ใช่ครับ
เลย
ใช่
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่แบงค์
อ่าชอบชอบฟอร์ดชอบฟอร์ดอยู่แล้วแล้วก็ อยากได้รถกระบะไปใช้งานด้วยก็เลย ต้องเป็นฟอร์ดตัวนี้
คันนี้เป็นคันแรกเลยใช่ไหมคะหรือว่า
เป็นรถกระบะคันแรกแต่ว่ามีรถใช้งานอยู่
ครับ
เป็นฟอร์ดเหมือนกันไหม
เป็นตัวนั้นเป็นโตโยต้าครับ
อ๋อเป็นอีกในรุ่นหนึ่งมีอีกแบรนด์หนึ่งโอเค
ครับ ครับ
แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกประทับใจครับผม
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ นอกจากเสียงของคุณลูกค้าค่ะ ให้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เลยจ้ะ
ครับพี่แบงก์ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้แจ็คได้มีโอกาสได้ดูแลเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็ถ้ามีปัญหาติดขัดในด้านใดเนี่ยโทรติดต่อแจ็คได้ตลอดเลยนะครับ
ได้ครับผม
ดูแลหลังการขายยังเหมือนเดิมตอบเร็วเหมือนเดิม
ครับ
นะครับต้องขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหนึ่งเสียงค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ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 เฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ครับครับ ครับฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ กระเบาะตรงนี้ครับ
อ๋อ
ครับพลาสติกคลุมมาอยู่ครับโอเคครับเลื่อนเบาะอยู่ข้างใต้ใช่ครับ ครับขอบคุณครับครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับมีอะไรโทรหาได้เลยครับครับ ขอบคุณมากๆเลยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ